สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการอ้วนๆชวนชิม Channel
Channel
ขอพบกับแนนนะคะ แนนคนเดิมเพิ่มเติมคืออ้วนจังนะคะ และพี่ออฟคนเดิมเพิ่มเติมคือหล่อจังนะคะ วันนี้เราสองคนนะคะจะมารีวิวอาหารในร้านส้มตำป้านางซอย8นะคะ ได้แก่เมนู ทับทิมนึ่งจิ้มแจ่ว ทับทิมนึ่งจิ้มแจ่วนะคะ หน้าตาของอาหารนะคะปลาทับทิมสดๆกันเลยจ้า ตัวใหญ่ด้วยนะ ดูสิมีผักลวกด้วย ก็จะมีมะเขือนะคะ มี
กะหล่ำ
กะหล่ำผักกาดขาวข้าวโพดอ่อน
แครอท
แครอท
กวางตุ้ง
กวางตุ้ง แล้วก็มี แตงกวากับมะเขือเทศนะคะ ประดับตกแต่งจานด้วย หอมมากเลยอ่ะ ถ้าส่งกลิ่นไปถึงในโทรศัพท์ได้นี่ส่งไปแล้วนะคะ
นี่แจ่ว
ใช่ มีของเด็ดในร้านมากเลยแจ่วปลาร้านะคะ เป็นสูตรเด็ดของทางร้านนะคะโดย
สูตรของป้านางซอย8จ้า
ใช่เลย แล้วก็มีน้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะ รสแซ่บค่ะ สูตรเด็ดมากๆ เปรี้ยวหวานเค็มในหนึ่งถ้วยนี่ หลังจากนี้เราก็จะมาเริ่มกันเลยนะคะ ก็ ถ้ามาทานอาหารที่ร้านนะคะ ของเรานะคะ ปลอดภัยแน่นอนค่ะ เพราะว่าเราบรรจุช้อนส้อมในถุงพลาสติกนะคะ แล้วก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงเนาะ กินเลย ถ้าไม่เชื่อก็ดูพี่ออฟนะคะ
ให้เยอะมาก
พี่ออฟยังไม่พูดอะไรเลย กินอย่างเดียวเลย
อุ้ยหล่นแล้ว
เราไปเห็นจาก YouTube ช่องอื่นนะคะ เราอยากจะเลียนแบบมาก เดี๋ยวเราจะขอลองทำบ้าง เดี๋ยวนะคะ เราอยากจะลองแบบ สวบเข้าไป นี่เอาผักกันเลยอ๋อเมนูนี้นะคะ เหมาะกับคน ลดน้ำหนักด้วยนะจ๊ะ นี่เนื้อปลา ใหญ่ๆเยอะๆไปเลยนะจ๊ะ ดูดิหูยเห็นควันไหมเนี่ยควันออกอะ่ะ ใส่น้ำจิ้มเลยจ้า ลองแจ่วก่อนนะจ๊ะดับแรก ใส่แจ่วก่อนนะจ๊ะ เขาทำยังไงเนาะคนที่เขาแบบรีวิว ดูนะอ๋อ กินให้อร่อยต้องกินดูมุมมามเนาะ อร่อยอ่ะ
หล่นแล้ว
ชอบมากเลยอ่ะ หอมมันนี่ด้วยอ่ะ นี่ใบอะไรอ่ะพี่อ๊อฟ
แมงลัก
ใบแมงลักเหรอ
ขออะไรพูดนะ
หอมมาก ลดน้ำหนักนะคะ ด้วยทับทิมนึ่งจิ้มแจ่ว เนื้อหวานมากเลยเนาะเนื้อปลา
ปลาสดไง กินแมงลัก
ปลาเนื้อหวานมาก หอมด้วยเพราะว่าเขาแบบ ตำกระเทียมโรยใช่ปะหอมอ่ะ แล้วมันก็ช่วยดับคาวกลิ่นด้วย อ๋ออย่างหนึ่งเรามีตะไคร้ยัด ท้องด้วยเนาะ
แมงลักตะไคร้
สูตรเด็ด ไม่พูดพร่ำทำเพลงนะจ๊ะจิ้มน้ำจิ้มนะจ้าจิ้มซีฟู้ดเลยจ้า แล้วก็ กินปลานึ่งแล้วจะทำให้เรากินผักได้เยอะนะคะ กินคู่กับเส้นขนมจีนก็ได้ กินเยอะ อืม
ถ้าศรีสะเกษเขาจะเอิ่นแจ่วไหนคือเอิ่นแจ่วลวกกินกับปลาหนึ่ง แซ่บ
คนไทยเรียก
แจ่วปลาร้า
คนภาคกลางเรียกแจ่วปลาร้านะคะ
คนอีสานจะเรียกแจ่วลวก ตัวนี้ขายตั้งแต่อยู่ซอย8
อร่อยอร่อย
กินกับปลานึ่งอร่อยนะ
แซ่บหลายเด้อจ้า อยากอร่อยอยากแซ่บมากินมาลองกันนะคะ ต่อไปเป็นแครอท หมอปลา
ตัวใหญ่มาก
อันนี้ ทับทิมนึ่งจิ้มแจ่วนี่เราเพิ่งคิดเป็นเมนูใหม่นะคะ ของต้อนรับปีใหม่ปี 2021 นะคะ เราเพิ่งคิดเมนูแล้วก็ โชว์ในเพจส้มตำป้านางซอย8พอโชว์ตอนเช้าปุ๊บตอนบ่ายลูกค้าสั่งเลยค่ะ
ตอบรับดีมากครับ
ใช่ผลตอบรับดีมากจริงๆค่ะ
ปลาสด
ใช่ อร่อยด้วย กินกับข้าวเหนียวก็อร่อยกินกับข้าวขนมจีนก็อร่อย
ปลานึ่งจิ้มแจ่วนี้ของเรามีทั้งปลาทับทิมและปลาช่อน
ใช่ค่ะ แล้วแต่คนชอบเลยนะ เลือกกินแบบไหนก็ จัดได้เลยจ้า
3 2 ไป
ไปไหน
ไปไปป่ะ
อืม อืม อื
ว่าจะสั่งคนละตัวก็กลัวจะไม่ไหว
เยอะอยู่นะเนี่ยกิน
ตัวใหญ่
ครอบครัวใหญ่ก็กินได้
เพราะปลาของเราใช้ไซส์ตัวโล ใหญ่เต็มนี้เนี่ย
ใหญ่ล้นถาดมากนะจ๊ะ ไปดูนะ วันนี้เปลี่ยนมุมถ่ายทำนะคะ
นี่ข้าวเย็น ร้านใกล้ปิดแล้วนะเนี่ย
ถ่ายตอน2 ทุ่มนะคะ อัพประมาณ3 ทุ่ม ยั่วน้ำลาย ยั่วน้ำลายไปเลย
แจ่วของเรา
เติมไหม
ถ้าทานหมดแล้วของเราเติมได้นะครับ หนูขอแจ่วหนึ่งถ้วยจ้า ปลาตัวใหญ่ไม่พอแจ่วครับต้องสั่งได้
ห่อปลากันเลยจ้า อาจจะไม่ค่อยได้พูดอะไรเยอะนะคะเพราะว่ามันอร่อยอ่ะ
มะเขือ
อืม
ขอบคุณค่ะ หมดไปแล้วหนึ่งครับ
เติมนะคะ
เติม
ล้นๆไปเลยจ้า สดใหม่ทุกวันนะคะแจ่วปลาร้าของเรา
เห็นไหมฮะข้างในมีตะไคร้ เนี่ยตะไคร้ยัดไว้ ให้มันมีกลิ่นหอมใช่
ดับกลิ่นคาวเนาะ แล้วก็เพิ่มความหอมให้ตัวปลา
เพิ่ม
แจ่วปลา อืม อืม กินกี่คำเนื้อปลาก็หวาน หวานมาก ลองดูนะจ๊ะ ลืมบอกเลยว่า EP นี้เป็น EP ที่12แล้วนะคะ ตอนเปิดรายการลืมแจ้ง อะไรนะ
เราก็จะกินอาหารที่ร้านทุกวันทุกเวลา เพราะเราเป็นคนชอบกิน
ไม่เชื่อก็ดูจากหุ่นนะคะ
เทสอาหาร ทุกวัน
อาหารทุกอย่างในร้านนะคะ เราเทสหมดทุกตัวเลยนะคะ
เพื่อที่จะให้คงคุณภาพ เนี่ยอร่อยจริงๆอ่ะเห็นไหม5 นิ้วเลยอ่ะ
ลูกค้าทานแบบไหนนะคะ ทางร้านก็เอาไม่ใช่สิพูดผิดต้องบอกว่าเรากินแบบไหนเราก็ทำให้ลูกค้าแบบนั้นนะคะ ไม่ต้องห่วงค่ะ รับรองว่าความสะอาดเนี่ยเราเน้นแน่นอน เพราะว่าทำร้านอาหารความสะอาดต้องมาก่อน รสชาติปรับกันได้ค่ะ ใช่ไหมที่พี่ออฟชอบพูดบ่อยๆ
คอนเซ็ปต์ของออฟ ตั้งแต่อยู่รามซอย8ออฟจะเป็นอย่างเงี้ยคือประมาณว่าความสะอาดต้องมาที่หนึ่งแต่เวลากินก็ล้างมือแล้วนะเนี่ยแต่
ใช่ โหควันยังออกมาอยู่เลยอ่ะพอดึงหัวปลาแล้วอ่ะ
อืม
อืม อืม อืม หล่นหล่นหล่น
ช่วงนี้ไม่มีลูกค้าครับมีไลน์แมนเข้ามาเรื่อยๆมีลูกค้าโทรสั่ง
อร่อย
เพราะเหลืออีกแค่ประมาณ 20 นาที
อีก20 นาทีร้าน คือต้องบอกก่อนว่าร้านอ่ะปิด3 ทุ่ม แต่ครัวเราอ่ะจะปิด2 ทุ่มครึ่งนะคะ ลูกค้าสามารถโทรมาสั่งอาหารก่อนได้นะ หรือว่าถ้าลูกค้าจะเข้ามาหลัง2 ทุ่มครึ่งอะค่ะ ก็โทรมาจองก่อนได้ โทรมาแจ้งไว้เราจะได้แบบว่ายังไม่ปิดครัวอะไรอย่างเงี้ยทำอาหารไว้ให้ ตอนนี้เลาะเนื้อเลาะก้างออกก่อนนะคะ นี่
วันนี้กินปลาทับทิมไปก่อน
นี่เรารีวิวอะไรดีนะ
ลูกค้าเข้าครับ
ลูกค้ามาแล้วจ้า ดูน้องก้าว
สองคนจะหมดตัวแล้วอ่ะ แซ่บจริง
อร่อยจริงนะจ๊ะ
เนื้อมันหวานเนาะ ชอบกินหัวมัน เขาทำสะอาดมาก
ไม่มีกลิ่นคาวเลยเนาะ
สมองมัน
อืม
ตรงหัวนี่อร่อยที่สุด
อืม รูดก้างกินกันเลย
มีเนื้อให้กินนะแต่ว่าชอบดูหัว ตรงเนี้ย
อืมเสียง
มันนะ
อืมมันจริง อืม
เอาตะไคร้ออกไป จะกินท้องมันส่วนท้องมันชอบส่วนท้องอ่ะ เห็นไหมเขาจะใส่แมงลัก
อืม
นี่
มันช่วยเพิ่มความหอมอ่ะ
มันดีส่วนท้อง
ใส่เยอะๆเลยจ้า
1 2 3ไป
อืม
อืม
อืม มันแบบ
ชอบกินผักกาดขาวอร่อย
ผมชอบกินกวางตุ้ง อร่อยดี
น้ำจิ้มซีฟู้ดเป็นไงอร่อยนะกินกันเนี้ย
อืมน้ำจิ้มซีฟู้ดแบบเข้ากันมาก อร่อยมาก เอ้า
อร่อยนะจ๊ะขอบอก
อืม อืม
เชฟเราทำอาหารอร่อยพนักงานเราทำอาหารอร่อย
ใช่ แซ่บสุดๆเลยนะจ๊ะ
พนักงานเราก็บริการดีนะครับ มีอะไรสอบถามได้ ลูกค้าอยากได้อะไรสั่งได้เลยครับ
ติชมได้เลยนะจ๊ะ ร้านอยู่หนองจอกคูขวาเรียบวารีนะคะ อืม อืม
ไม่ไหวอิ่มแล้วอ่ะ มันเหลือเลย อิ่มเหรอ กินสองคนเหลือ
อิ่มแล้วเหรอ
อืม ตัวมันใหญ่ต้องสามคนกำลังดี
ก็ เดี๋ยวขอปิดคลิปก่อนนะคะ เพราะว่าพี่ออฟอะอิ่มแล้ว ตัวโตแต่กินน้อยนะคะ ก็
อยากต่อแต่ไม่ไหวมันแน่นจัดข้าวเหนียวไปหนึ่งกระติบ
ก่อนจะจากกันนะคะ ก็อยากจะขอฝากเรื่องสุขภาพนะคะ เพราะว่าโควิดก็ยังไม่หายไปเนาะเหมือนที่แนนบอกว่าโควิดมัน ไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิด แต่เราก็ต้องป้องกันไว้ก่อนใส่แมสนะคะ ล้างมือบ่อยๆ อย่าลืมนะคะ ดูแลสุขภาพกันด้วย แล้วก็ก่อนจากกันวันนี้นะคะ ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องอ้วนๆชวนชิม Channel ด้วยนะคะ ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ